ยูริ สมองกลผู้บงการสงคราม Mastermind นี่คือยานเกราะจักรกลยักษ์ของฝ่ายยูริ จุดเด่นคือพลังควบคุมจิตใจได้สูงสุดถึง 3 ยูนิตพร้อมกัน และยังสามารถดูดกลืนยูนิตที่ถูกควบคุม เข้าไปใน Grinder เพื่อสร้างเงินคืน หรือย้ายไปควบคุมยูนิตใหม่ได้ทันที นี่คือยูนิตที่เปลี่ยนสมรภูมิรบ ให้กลายเป็นโรงงานสร้างกองทัพจากศัตรูได้อย่างแท้จริง แต่ข้อควรระวังคือ มันเป็นยานพาหนะจักรกลที่ใหญ่มาก และเคลื่อนที่ช้า ถ้าถูกทำลายกลางสนามรบ คุณจะขาดทุนมหาศาล ผู้บัญชาการที่แท้จริง คุณจะใช้ Mastermind ควบคุมยูนิต Apocalypse Tank หรือ Prism Tank เป็นอันดับแรก มาคุยกันในคอมเมนต์ และกดติดตามไว้ เพื่อไม่พลาดทุกรายละเอียดของ Red Alert 2